สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารวันที่เจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบห้าวันนี้ก็ระลึกถึงนักบุญเรมอนแห่งเปยาฟอร์ดพระสงฆ์นะครับวันนี้ก็เอาเริ่มเรื่องราวของท่านมาคำสอนของท่านมาพิจารณากันนิดหน่อยนะครับในหัวข้อบอก ขอให้พระเป็นเจ้าแห่งความรักและสันติสุขทรงนำทำให้หัวใจของพวกเรานั้นเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุขชีวิตที่บริสุทธิ์พร้อมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาของท่านนักบุญ สมจะได้รับรางวัลเพราะท่านเป็นที่พอพระทัยพระเป็นเจ้า ชีวิตที่บริสุทธิ์ของท่านต้องบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นเสมอและรบสู้อยู่เรื่อยไปจนกว่าจะได้บรรลุถึง การมีใจบริสุทธิ์อย่างเต็มเปี่ยม และถ้าบางครั้งบางคราวท่านรู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยดาบที่คมเป็นสองหรือสามเท่าก็ตามนี่ก็เช่นกันท่านจะต้องแสดงให้เห็นความร่าเริงยินดีและเครื่องหมายของความรักดาบสองคมเกิดขึ้นจากการขัดแย้งภายนอกและความหวาดกลัวภายในดาบนั้นทำให้เจ็บปวดสองเท่าหรือสามเท่าในเมื่อจิตใจที่ชั่วร้ายรังควานส่วนลึกของจิตใจด้วยการหลอกลวงและชักนำไปในทางที่ผิด ท่านได้เรียนรู้การต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เพียงพอแล้วมิฉะนั้นท่านจะไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสความสุขสันติและความสงบภายในใจเลย ดาบทำให้ร่างกายภายนอกต้องเจ็บปวดสองหรือสามเท่าอันเนื่องมาจากการเบียดเบียนพระศาสนจักรในเรื่องฝ่ายวิญญาณโดยไม่มีเหตุผล และยิ่งจะทำให้บาดแผลนั้นเจ็บปวดมากขึ้น เมื่อเป็นผลมาจากน้ำมือของเพื่อนๆนี่แหละคือกางเขนอันศักดิ์สิทธิ์และน่าปรารถนาของพระคริสต์เจ้าซึ่งนักบุญอันดรูผู้เข้มแข็งได้รับด้วยจิตใจเบิกบานอาศัยกางเขนที่จะอวดอ้างได้ดังที่นักบุญเปาโลผู้เป็นเครื่องมือที่พระบิดาเจ้าทรงเลือกสรรได้กล่าวแก่เราดังนั้นให้เรามองดูพระเยซูเจ้าผู้ประทานและปกป้องความเชื่อของเราพระองค์ทรงรับทรมานโดยปราศจากบาปและด้วยน้ำมือของประชากรของพระองค์เองทั้งยังถูกนับเป็นผู้ร้าย ในเมื่อท่านดื่มถ้วยกาลิกซ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าช่างเป็นเกียรติยิ่งนักขอให้ท่านขอบคุณพระเป็นเจ้าผู้ประทานพระพรทั้งสิ้นแก่เราขอพระเป็นเจ้าแห่งความรักและสันติสุขทรงทำให้หัวใจของท่านเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุขเพื่อท่านจะสามารถเดินทางอย่างรวดเร็วในขณะนี้ขอให้พระองค์ทรงซ่อนท่านไว้ในความรักลึกซึ้งของพระองค์ให้พ้นจากการรบกวนจากสิ่งต่างๆจนกระทั่งถึงเวลาที่พระองค์จะทรงนำท่านไปยังสถานบรมสุขซึ่งท่านจะได้พักผ่อนนิรันดรในสันติสุขในความไว้วางใจอย่างมั่นคงและพักผ่อนด้วยความชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้นกับพระองค์ครับพี่น้องก็เป็น บทสอนบทจดหมายที่นักบุญเลมอนได้ เขียนไว้นะครับแล้วก็ได้บอกถึงความสำคัญนะความสำคัญของชีวิตที่จะต้องมีความทุกข์ยากมีความยากลำบากเหมือนกับร่างกายที่ถูกทิ่มแทงด้วยดาบแล้วก็ความเจ็บปวดที่จะต้องมีทั้งร่างกายภายนอกแล้วก็แม้ในจิตใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องการเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะต้องพบกับความยากลำบากดังที่เคยบอกแล้วนะครับ เพราะเรามีแบบอย่างแล้วพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้านะลงมาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ก็ ดำเนินชีวิตและมีชีวิตด้วยความยากลำบากเหมือนกันในมนุษย์ที่พระองค์มีสภาพมนุษย์นั้นทรงถูกว่าร้ายถูกใส่ร้ายถูกดูถูกถูกติฉินนินทาและถูกจับถูกทรมานและที่สุดแล้วต้องตายด้วยซ้ำต้องถูกตรึงกางเขนถูกฆ่าตายด้วยซ้ำนั่นคือพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องเราซึ่งเป็นศิษย์ของพระองค์เนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราก็มีความทุกข์ยากลำบากนะมีความกังวลใจเรื่องต่างๆเกิดขึ้นจากคนภายนอกบ้างจากจิตใจของเราเองบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะครับทุกคนก็มีเหมือนกันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ไม่เว้นใครจะนับถือศาสนาไหนด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะอยู่กับความเป็นจริงตรงนี้อยู่กับความทุกข์ยากตรงนี้เราจะมองความทุกข์ยากลำบากต่างๆเหล่านี้อย่างไรถ้าเราบอกว่านี่คือชีวิตของพระเยซูนี่คือการมีส่วนในชีวิตของพระเยซูเราก็จะมีกำลังใจที่จะเจริญชีวิตและทำให้ชีวิตนั้นก้าวหน้าไปแน่นอนที่สุดเราก็พยายามที่จะ รักษาตัวเองพยายามที่จะปกป้องตนเองให้พ้นจากความ ยากลำบากให้พ้นจากความทุกข์ยากต่างๆให้ได้อันนี้คือสิ่งสำคัญและสิ่งสำคัญ และสิ่งสำคัญที่สุดนั้นก็ไม่ใช่เพียงภายนอกไม่ใช่เรื่องราวภายนอกแต่สิ่งสำคัญนั้นมันมันอยู่ภายในจิตใจของเรา เราจะทุกข์ยากลำบากหรือจะทุกข์ใจหรือเราจะมีความทุกข์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแต่ละคน มีหัวใจมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงแค่ไหนมีความเข้าใจถึงชีวิตแค่ไหนว่าเมื่อมีความทุกข์ยากนั้น เราไม่ใช่ผู้ที่มีความทุกข์ยากที่สุดในโลก มีอีกหลายๆคนที่ทุกข์ยากกับเราลำบากกับเราภายนอกนะภายนอกมีความเป็นอยู่อดมื้อกินมื้อหรือว่าไม่ได้กินเลยอดตายก็มีพูดง่ายนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราเจริญชีวิตในแต่ละวันนั้นได้อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็พยายามทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีความสุขด้วยความเพียงพอในหัวใจมีความสุขในความเชื่อความรักและก็ความหวังในพระเป็นเจ้านะปีนี้ก็เป็นปีจาริกแห่งความหวังใช่ไหมเราก็รู้แล้วก็ขอให้เราได้มีความหวังหวังชีวิตนิรันดรหวังความรอดด้วยการเจริญชีวิตเหมือนที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด